เลี้ยงลูกคนเดียวนี่ยากไหมครับ
เราทำใจให้สบายสบายเขาเป็นจุดหมายของชีวิตนะคะเป็นจุดมุ่งหมายของชีวิต
นี่ ทุกอย่างในชีวิตที่ทำไปนี่ก็เพื่อ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ลูก
เมื่อก่อนเมื่อก่อนคือหมูเนี่ยจะโตมาป๊ามาจากเมืองจีนคนเดียวใช่ไหมคะแล้วก็เลี้ยงดูเรามาคนเดียว
ครับ ครับ
แล้ว ญาติยศก็ไม่มีเลยอะไรเงี้ยป๊าป๊าเลี้ยงหมูมาคนเดียวจริงๆ
คุณพ่อเลี้ยงคุณหมูคนเดียวแล้วคุณมาม่าล่ะฮะ
ใช่คุณแม่คุณแม่เสียตั้งแต่เด็กๆเลยอย่างเงี้ยค่ะใช่ค่ะ
โถเหรอฮะอ๋อ
แล้วก็ เราเราก็เลยแบบมีความรู้สึกว่าเราอยากมีแม่เนอะถ้าเราถ้าเรามีแม่เราเรามีแม่เนี่ยแม่คงรักเราน่าดูเราก็เลยแบบฝังใจมาว่า
อืม
อืม
โถ
ถ้าเรามีลูกเนี่ยเราจะอยู่กับลูกเราจะรักลูกเรามากๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อเป็นทั้ง
ใช่
ทั้ง
แม่แล้วก็คุณพ่อ
ใช่ค่ะ
อันนี้ถามจริงๆยากไหมครับแหมต้องนับถือยกนิ้วให้เลย
มัน มันก็มันก็ยากเหมือนกันนะคะจะว่ายากมันก็ยากแต่ว่าเราเราเราต้องรู้จักแบ่งอะค่ะ
อืม อ๋อ
ในบ้านหมูก็จะบอกว่า เอ่อเรามีทุกคนเกิดมาต้องมีหน้าที่ที่ต้องรับผิดชอบนะอะไรอย่างเงี้ย
อ่า ครับ
ค่ะ
แต่นี้หน้าที่ของน้องนายเนี่ยก็คือเป็นลูกเป็นลูกที่ดีเชื่อฟังพ่อแม่นะแล้วก็เรียนหนังสือตั้งใจเรียนให้มากๆนะครับหน้าที่ของแม่หมูเนี่ยก็จะไม่เหมือนแม่ของเพื่อนๆน้องนายนะครับ
อืม ทั่วๆไปอ่า
อะฮะ
ใช่ค่ะคือหน้าที่ของแม่แม่หมูเนี่ยจะ two in one นะลูกนะอะไรอย่างเงี้ยแบบว่า
โอ้โห double action ถูกอ่าอ
ใช่ <laughs> two in one
ย่างนั้น
ค่ะ
อย่างนั้นเลย
อะไรอย่างเงี้ยก็จะให้เขารู้สึกแบบโอ้ยแม่เราแบบ two in one อะไรอย่างเงี้ยแบบว่า
จออ่า super mom
ใช่อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็คือแบบสามารถทำได้ทั้งสองอย่างคือเป็นพ่อก็ได้เป็นแม่ก็ได้แม่หมูต้องออกไปทำงานหาเงิน
อะฮะ อืม
อืม
มีมีความรับผิดชอบนอกบ้าน
อืม
ครับ
หาเงินมาให้น้องนายนะคะเพราะฉะนั้นแม่หมูไม่สามารถที่ไปรับไปส่งน้องนายได้อะไรเขาเขาก็จะเข้าใจอะค่ะหมูก็จะพูดทุกเรื่องให้เขาฟังว่าเออเขา
อืม อือฮึ
พ่อเขาไม่ได้อยู่กับเขานะตั้งแต่เด็กอะไรอย่างเงี้ยเวลาใครถามเขาก็จะพูดได้พูดอย่างเต็มเสียงเต็มปากด้วย
อืม
ค่ะ
ซ้ำอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็แล้วเขาก็จะภูมิใจกับแม่เขาแม่เขาเป็น two in one อะไรอย่างเงี้ยค่ะ <laughs> เลย
ยอด
สิ่งหนึ่งเลยคือของคนที่เป็นแม่เลี้ยงลูกคนเดียวเนี่ย ก็คืออย่าไปคิดว่าลูกตัวเองขาดอะค่ะอย่าไปคิดว่าลูกขาด
อืม
เข้าใจ
อืม
คนเป็นพ่อเป็นแม่คิดอะไรยังไงลูกเราก็จะเป็นอย่างนั้นถ้าเราคิดว่าลูกขาดลูกเราก็จะขาด
อืม
อืม
ถ้าเราคิดว่าลูกเราโอ้
อ๋อ
โอเค
ไอ้นี่แบบสุดยอดลูกเราก็จะสุดยอด
ก็จะสุดยอด
เออใช
ค่ะอะไรอย่างเงี้ย่ค่ะค่ะ
<laughs> ทุกวันนี้คุณหมูยังมีความต้องการที่จะมีคล้ายๆกับ เพื่อนร่วมงานหรือเพื่อนร่วมใจ ที่เป็นเพศตรงข้ามไหมครับ
ยังสดชื่นอยู่นะคะแล้วก็ <laughs> มีค่ะมีเรื่อยๆแล้วก็ไปแล้วหมูจะไม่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 ยึดติดอะค่ะไม่ยึดมั่นไม่ถือมั่นไม่คาดหวังอะไรทั้งนั้นนะคะทุกคน
มีหลงๆเข้ามาบ้างไหมฮะ อ๋อ เราไม่คาดหวัง อ๋อโอ้ดีให้อย่างนี้ดี
อืม
เหมือนกับชีวิตเราคือการเดินทางอะค่ะเดินเดินทางไปไปเรื่อยๆแต่แต่ภรรยาที่ดีอย่ามาคิดอะไรอย่างหมูนะคะไม่
อย่างนี้ดี <laughs> ทำไม
<laughs> คนละสถานะ
อ๋ออ๋อ
นั่นสิก็กำลังถามเพราะว่าผู้หญิงส่วนใหญ่เวลาพูดเรื่องความรักผู้หญิงจะพูดบวกกับความมั่นคงคือจะคิดเรื่องการที่จะมาอยู่มา
ใช่ค่ะ ก็คือ ใช่ค่ะผู้หญิงผู้ใช่ค่ะผู้หญิงจะคิดถึงความมั่นคงแต่ผู้ชายจะนึกถึงแต่ความสุขอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่า
มีชีวิต ค่ะ
อืม
หมูก็เอาสิ่งผู้ชายคิดมาด้วยมั่นคงด้วยความสุขด้วยอะไรอย่างเงี้ยถ้าไม่มีความสุขแล้วก็ก็ไม่เป็นไรเดินทางต่อไปเดินทางเก็บของ
อืม เพราะเราไม่ต้องไปพึ่งใคร
ค่ะอะไรเงี้ย
เรายืนอยู่ได้ด้วยตัวของเราเองเออนี่ดี
ค่ะก็แนะนำว่าถ้าเกิดครอบครอบครัวที่เคยอยู่ด้วยกันเอ่อเคยมีกันและกันพ่อแม่ลูกเนี่ย การที่จะแยกกันอยู่เนี่ยหมูว่า ลองลองลองคิดดีๆลองคิดให้ดีๆดีๆดีกว่านะคะเพราะว่า ถ้าสมมุติหมูอยู่อยู่อยู่ตรงนั้นเนี่ยหมู
ค่ะ
ครับ
ว่า ตัดสินใจใช้ชีวิตคู่แล้วเนี่ยการให้อภัยกันเวลาฝ่ายหนึ่งทำผิดแล้วอีกฝ่ายหนึ่ง
อืม
รอ
ค่ะ
รอให้เรื่องมันถ้าผู้หญิงรู้จักรอรู้จักใจเย็นแล้วก็ให้อภัยเขาอะไรอย่างเงี้ยหมูว่าก็ไม่ไปไหนนะผู้ชายก็คงจะต้อง กลับมาเป็นครอบครัวที่รักกันอบอุ่นเหมือนเดิมอะไรอย่างเงี้ยต้องรู้จักให้อภัยกันอย่างเงี้ยค่ะ
และจากนี้ไปคุณหมูวางแผนเนี่ย
ค่ะ
กับการที่จะเลี้ยงดูลูกชายส่งให้ถึงฝั่งถึงฝายังไงบ้างครับ
สิ่งที่หมูคิดแล้วก็คาดหวังหวังไว้ก็คือ หมูเลี้ยงลูกหมูให้ให้เขาช่วยตัวเองได้อะค่ะ
ครับ
ให้เขาให้เขาเป็นที่รักของคนรอบข้างเป็นเป็นผู้ชายที่ที่ดูแลตัวเองได้วันหนึ่งถ้าหมูเป็นอะไรไปเนี่ยหมูแบบนอนตายตาหลับแล้วลูกหมูก็สามารถที่จะดูแลตัวเองได้
อืม ครับ
หาเงินเรียนหนังสือเองได้
เอ่อ
อะไรประมาณอะไรอย่างเงี้ย
ก็คือเป็นสิ่ง
ว่าเราว่าหมูทอดจากัว
ที่คุณหมอ
ค่ะ